ไฟถ่ายคลิปที่ไม่ต้องหาโต๊ะหาแท่นตั้งให้วุ่น เพราะว่าด้านหลังมันเป็นแม่เหล็กแค่แปะก็ติดแล้ว กับ Photoolex RGB B190S ไฟแท่งพกพาที่มีแม่เหล็กในตัวมีแบตมาให้ 2,600 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จแบบ Type C นอกจากจะวางสะดวกแล้วไฟแท่งนี้ยังมีน้ำหนักประมาณ 160 กรัม ก็ถือว่าเบากว่ามือถือของผมซะอีก และยังปรับค่าเคลวินได้ทุกเฉดสี มีระดับการปรับอุณหภูมิของสีเป็นตัวเลขตั้งแต่ 2,500K ไปจนถึง 9,900K เลยครับ มีไฟ RGB ไว้สำหรับแต่งโทนฉากหลัง ความสว่างจาก 0% ถึง 100% ฟังก์ชันของเขาได้คุณภาพเกินราคามากๆครับ มีโหมดเอฟเฟกต์ให้เล่นมากมาย เช่นไฟกระพริบ ไฟปาร์ตี้ ถ้าเปิดสุดนี่สว่างแสบตาเลยครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตประโยชน์ของไฟตัวนี้ให้ดู ผมใช้ไฟตัวนี้แปะไว้ที่แบ็กกราวด์แสงของไฟจะตกกระทบที่สินค้า แบ่งฉากชัดเจนครับ หรือจะเอาไว้ประดับโต๊ะทำงานก็ยังได้ เนรมิตให้เป็นโทนไหนได้หมดเลย ปรับแสงตามที่ต้องการ จะสอดไว้ใต้ชั้นวางจอ เปลี่ยนโต๊ะทำงานให้ดูสว่างน่านั่งมากขึ้น ตัวไฟมีรูมาให้ติดกับขาตั้งกล้องได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ สรุปเลยสายถ่ายคลิปไลฟ์สดไฟตัวนี้ใช้ได้ทั้งหมดนะครับ อินฟลูนายหน้าหรือชาวสตรีมเมอร์ ตัวนี้ชาร์จไปใช้ไปก็ได้ คือแท่งเดียวที่ใช้งานได้ครบจะถือถ่ายแปะติดหรือวางบนขาตั้งก็สะดวกสุดๆ ใครสนใจไฟตัวนี้กดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าใต้คลิปผมปักพิกัดไว้ให้แล้ว ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดติดตาม nerfstudioz ไว้มีของดีมาแนะนำอีกเพียบครับ